ชี้หน้าเลยใจดีสู้เสือ
อ่าฮะ
ชี้หน้าปูฟูรูตู้ลู่
อ่านี่แปลว่าอะไรฮะ
อันนี้คือผมตะโกนออกไปคือให้รู้ว่าเฮ้ยสบู่ของกูอ่ะเอาคืนมานะมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ถูกห้าร้อยกว่าคนยืน
อ่าคือ โอ้โหโอ้โห
ซัดงี้ปุ๊บ
ก็ว่าแขนดำมาทั้งแขนเลยฮะ
อ่าใช่ผมซัดอย่างนี้ปุ๊บแล้วทีนี้เหมือนกับคุณเคยเห็นไม้ลูกชิ้นไหม
อ่าฮะ
เสียบเข้านี่แปดคน เออ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะวันนี้ผมก็อยู่กับคุณเล็กนะฮะตาเพชรมังกรฟ้านะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ต้องบอกกันว่าชายผู้นี้ฮะวีรกรรมการตีรันฟันแทงนะฮะอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะแต่ปัจจุบันเขาได้เปลี่ยนเป็นคนละคนแล้วก็วันนี้จะมาสัมภาษณ์นะประสบการณ์ชีวิตแล้วกันคุณเล็กตาเพชรมังกรฟ้ามีอะไรที่ฝังในใจไหมว่าเป็นวีรกรรมที่เราเคยทำไว้
ครับผม อ่ะ เอ่อสมัยนั้นเลยแดนแปดผมไปบางขวางวันแรกเลยแล้วเข้าไปคือทุกคนมองเราเป็นตาขวางหมดเลยเราก็เข้าไปวันแรกก็เอ้ยติ๋มๆหน่อยอาบนงอาบน้ำเฮ้ยมีรุ่นพี่คนนึงว่ะแม่งเดินเข้ามาประมาณแบบยี่สิบคนตอนแรกมามายี่สิบคนก่อน
อ่า อ่า โอ้โห
เราแบบเฮ้ยมาทำไมกันเยอะแยะวะ
เรามาคนเดียวอะนะ
มาคนเดียวใช่มาคนเดียวแล้วทีนี้เขาบอกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มมึงเอาสบู่มาดิอ้าวคือต้องบอกกันแล้วให้ฟังก่อนคือใครเข้าไปในเรือนจำมา
อ่าฮะ
มันจะมีสบู่ใช่ไหมที่เป็นเหมือนเพชรนินจินดาเลย
อ่า อ่า
คือเงินในนั้นน่ะมันไม่มีไงเพราะสบู่เนี่ยผู้คุมเขาจะให้เราแค่
อ่า
อาทิตย์ละหนึ่งก้อน
แล้วคุณเล็กทำไงอย่างนี้
อ่ะเราก็เอ้ยเชื่อเอาไงดีวะยอมก็ได้เราก็ยอม
อ๋อก็คือยอมสบู่ก้อนนั้นให้เขาไป
ยอมใช่จนแบบเหมือนกับเราฝังใจเราฝังใจเฮ้ยมึงเอาสบู่กูไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ไอเราเริ่มคันไงมันไม่ไหวแล้วคือเดินเราเดินขาเบียดเราเดินแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บคือแบบเราพยายามจะเกาแต่มันเกาไม่ได้มันบางทีเราก็เขินอายนะบางทีเราแบบ
อ่าฮะ โอ้โห มันถ้าปล่อยไว้หลายๆที่อาการสั่งคังอะไรพวกนี้มันมาอยู่แล้วนะ
มัน อ่ามันมาแต่ว่าเราเราต้องดึงตึงไว้หน่อยแล้วทีนี้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แล้วเลยไปตั้งแก๊งในเรือนจำนั่นแหละก็ในห้องขังของผมก็จะมีด้วยกันสามคน
อ่าฮะ ครับ อือฮึ
ก็จะมีผมเองเพชรย้อมอ่าตอนแรกผมก็ยังชื่อเพชรธรรมดานี่แหละ
อ่า ก็คือในแก๊งมีสามคนมีเพชรย้อม
อ่า ยังเป็นเพชรย้อมก็คือตอนแรกผมชื่อเพชรตามังกรฟ้าไปก่อน
อ่า
อ่าถูกป่ะ
ตาเพชรมังกรฟ้านะครับ
อ่าใช่ใช่ผมชื่อแรกไปก่อนแต่ว่าตอนหลังว่ามาเติมเพชรตอนหลัง
อ๋อ
อ่าแล้วก็เนี่ยหลังจากสักเนี่ยก็คือบอกว่าเฮ้ยเพื่อนบอกเหมือนมึงย้อมสีมาเลยย้อมตัวแล้วอย่างเงี้ย
อ่าคือแบบว่าทั้งตัวไม่มีแบบเนื้อปกติแล้วเป็นรอยสักทั้งหมด
อ่าใช่ ใช่ใช่ใช่ก็เลยแบบเออก็เลยกลายเป็นเพชรย้อมแล้วก็จะมีเพชรกำแพงยิงไอเนี่ยมันมาจากกำแพงเพชรมันไปยิงเขาตาย
อ่าฮะ อ่ะ อืม อ๋อ อ๋อฆ่าคนตายมาแล้วก็เลยแบบว่าตั้งชื่อเป็น
เออ
เอ เค เอ ของตัวเองในคุกอ่าฮะ
อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นแล้วก็จะมีเพชรกันหยัดอ่ะสามคนเรา
อือฮึ
ด้วยความที่ว่าเราเหมือนกับเหมือนกับฝึกด้วยกันมาเราฝึกกับวิชาเลยนะฝึกเลยฝึกแบบจริงจังเลยเพราะว่าเราจะต่อกรกับไอ้พวกที่แบบแม่งมารีดไถสบู่จนกระทั่งวันหนึ่งผมไปเหมือนกับว่าไปสืบทราบมาว่าไอ้สองคนนั้นอ่ะไอ้เพชรกำแพงยิงกับไอ้เพชรกันหยัดอ่ะ
ก็มีการ อ่าฮะ
มันหักหลังผมในนั้นนะครับมันไว้ใจใครไม่ได้ก็อย่างที่บอกแหละถ้าเราเริ่มไว้ใจใครแสดงว่าเราต้องออกห่างคนคนนั้นแล้วเขาบอกกันมาแบบนี้
อ
ผืมอะไปไว้ใจมันผิดคนมันอะคาบข่าวไปบอกว่าเฮ้ยผู้คุมจะให้สบู่วันไหนวันไหนวันไหนผมว่าแล้วผมจะหงิดจะหงิดทุกครั้งที่ผมได้สบู่ใหม่นะมันจะมาเอาตลอดไอ้แก๊งแก๊งเต่าขนอง
ม อ๋อ ทีนี้คือโดนแก๊งเต่าขนอง
อืม
ก็คือโดนขโมยสบู่เขารู้หมดเลยว่าเราเนี่ยได้สบู่ตอนไหนบ้างจากผู้คุม
อ่า ใช่ครับ
อ่าแล้วเราต่อกรยังไงฮะ
พอผมรู้ว่าพวกมันหักหลังผมใช่ป่ะผมเดินไปเลยผมเดินไปชี้หน้าเลย
อ่าฮะ
เออไม่ยอมห้าร้อยกว่าคนยืน
โอ้โหเยอะขนาดนี้คือแก๊งเขาขยายใหญ่ขึ้นใช่ไหมระหว่างที่เราแบบว่าได้เพื่อนมาสามคนสองคนเนี่ย
อืม ใช่ไม่ไม่แต่เพื่อนสองคนนั้นหักหลังผมไปแล้วไง
อ๋อคือตอนนี้กลายเป็นว่าหนึ่งต่อห้าร้อย
อ่า อ่าใช่แล้วผมแบบเอ้ยผมเข้าไปปุ๊บ ประตูปิดปึ้ง ผมถอยไม่ได้แล้วผมรู้อย่างเดียวถอยไม่ได้แล้วเพราะมันมีคนมาปิดประตูข้างนอกแล้วล็อก
อ๋อก็คือต้องต้องดวลแล้วแหละตอนนี้นาทีนี้คือต้องเอาวะ
ต้องดวลแล้วใช่แล้วผม ชี้หน้าเลยใจดีสู้เสือ
อ่าฮะ
ชี้หน้าปูปูรูตู้ลู่
อ่านี่แปลว่าอะไรฮะ
อันนี้คือผมตะโกนออกไปคือให้รู้ว่าเฮ้ยสบู่ของกูอ่ะเอาคืนมานะมึงทำอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ถูก
อ่าคือทุกอาทิตย์คนเรามันก็อัดอั้นเนาะ
ไม่ยอม โดนหักหลังด้วยมันเจ็บตรงนี้
อ่า
แล้วทีนี้ยังไม่จบมันตะโกนกลับมาตู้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 
โอ้โหอันนี้อันนี้ความหมายว่าอะไรฮะ
ความหมายเอาจริงๆผมเข้าไปใหม่ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอกแต่ผมรู้อย่างเดียวเลยคือมันมีชื่อพ่อผมอยู่ในนั้นด้วย
อืม อ่าฮะไม่พอใจ
ผมผมโกรธไม่พอใจ
อ่าฮะ
ผมคว้าเลย
ฝาเสื้อ
คว้าหม้อหุงข้าวที่ผมถือมาเมื่อกี้
อันนี้คือ
วาง
เอามาทำอะไรฮะเนี่ยหม้อหุงข้าว
เอ้าก็ตอนแรกผมไปแวะโรงอาหารมาก่อนมาเนี่ยคือผมเพิ่งรู้ที่ข่าวที่โรงอาหารนะว่า
อ่าฮะ
ไอ้สองคนนั้นอ่ะเป็นสายสืบให้กับให้กับแก๊งนี้
อ่าระหว่างเรากินข้าวอยู่
เออผมถือผมถือหม้อหุงข้าวมาด้วย
เลยคว้ามาด้วย คือกลับมาเปิดเต็มที่เลย
เออใช่คือต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงคว้ามา
อ่าฮะ
ผมรู้ไงว่าศึกเนี้ยยาวไกล
ใช้คำว่าต่อยไปหิวไปเลยต้องมีหม้อหุงข้าว
อ่าใช่
โอ้โห
ที่ผมชนะเพราะว่าพวกมันหิว แล้วแพ้มัน
ไม่มีแรงสู้
ไม่มีแรงใช่คือสามอาทิตย์เต็มๆอ่ะพูดแค่นี้
คือต้องต้องชมเลยนะว่าคุณเล็กตาเพชรมังกรฟ้านี่เป็นคนมองการไกลมาก
อืมใช่
ใช้คำว่าเขาเตรียมแผนรับมือกับคนห้าร้อยคนนะฮะด้วยหม้อหุงข้าวใบเดียวแล้วเอาชนะได้ไหมฮะ
ผมอ่ะใช้ฮาคิตอนนั้นอ่ะผมฝึกวิชามาแล้วนี่นี่รอยนี่ผมซัดนี่ปุ๊บ
อ่าฮะ โอ้โห ก็ว่าแขนดำมาทั้งแขนเลยฮะ
อ่าใช่ผมซัดอย่างนี้ปุ๊บแล้วทีนี้เหมือนกับคุณเคยเห็นไม้ลูกชิ้นไหม
อ่าฮะ
เสียบเข้านี่แปดคน
แปดคนอยู่ในแขน
อ่าใช่ครับ
โอ้โห คุณผู้ชมฮะ
พูดหาว่าชมหรือพูดหาว่าโม้ฮะอ่าแล้วเรียบร้อยครับผมก็คือพวกนั้นคือหมอบกันหมด
บอกกันหมดด้วย
ยอมเลยใช่แล้วทีนี้ผมก็กลายเป็นใหญ่ไงใจนักเลงไงเราสู้
อ่า
จนเราเติบใหญ่ขึ้นมาได้ปุ๊บทีนี้เราก็ไถสบู่เลย
กลายเป็นคนที่จากโดนไถสบู่กลับมาเป็นคนไถสบู่ของคนในเรือนจำเอง
ใช่ครับผมแล้ว
แล้วหลังจากนี้ทำใช้ยังไงต่อฮะใช้วิธีไงต่อ
อ่ะตอนแรกใช่ไหมผมลืมบอกไปว่าตอนแรกที่ผมติดคุกเนี่ยผมติดคุกสิบห้าปี
อ่า อ่า
คือมันเป็นคดีตอนแรกผมติดสามสิบแต่ว่าผมเออคนละครึ่งหมายถึงว่าผมยอมรับมัน
คนละครึ่งอ่าฮะ
ผมหักครึ่งเออใช่ไหม ผมแล้วทีนี้ผมเอาสบู่ไปให้ผู้คุมเรือนจำผู้คุมเรือนจำ
อ่า อื มมีการแบบว่าทำความดีกันในเรือนจำ
อ่าใช่ผมก็แบบยศตำแหน่งก็ขึ้นเร็วไงเรือนจำเขาก็มองว่าผมเป็นคนดีไงเอาสบู่ไปให้เขา
อ่าได้ลด ลดโทษหรือเปล่าครับแบบนี้
ใช่ครับผมอ่าใช่เหลือเจ็ดวัน
โอ้จาก สิบห้า ปีเหลือ เจ็ด วัน อย่างนี้ก็ได้รับการปล่อยตัวเร็วใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับผม
แล้วหลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวแล้ว
หลังจากนั้นชีวิตตอนนี้ก็เนี่ยครับออกมางี้ก็คิดว่าจะไม่ทำแล้วนะครับผม
ถ้าชอบตีรันฟันแทงขนาดนี้ แล้วอยากได้เงินไปซื้อของซื้อสบู่ เดี๋ยวพาไปรู้จักเกมนี้ สบายกว่าเยอะ
เดี๋ยวผมจะแนะนำเอง Gunship Battle Crypto Conflict ครับผมชื่อยาวนิดนึงฮะ โดยเกมเขาเล่าว่าปัจจุบันโลกกำลังร้อนนะครับผมแล้วทั้งโลกก็กำลังจะเกิดการแย่งชิงทรัพยากรกันนะฮะอยากให้เห็นภาพก็อารมณ์เหมือนเราไปกินหมูกระทะแล้วเขาเติมกุ้งนะครับทุกคนก็มาแย่งแย่งลุมลุมลุมกันแต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่การเติมกุ้งครับมันคือการแย่งชิงทรัพยากรนะฮะซึ่งแต่ละประเทศนะครับคุยกันแล้วไม่ลงตัวนะครับก็เกิดการชักอาวุธขึ้นมายิงกันนะครับโลกนั้นร้อนระอุเขาเรียกเกมนี้ว่า Play and Earn โฟร์ เอ็กซ์ Strategy เอาจริงแว็บแรกก็แอบงงนะครับผมพอศึกษาจริงก็งงกว่าเดิมนะครับแต่พอเข้าใจปุ๊บไม่งงแล้วเดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเกมนี้นะครับเป็นเกมสงครามที่อยู่ในเชนของ WEMIX นะครับซึ่งสร้างโดยสตูดิโอของเกาหลีเขานะครับภาพแจ่มจัดๆโดยที่เรานะครับจะต้องวางแผนการรบนะครับผมรวมถึงตั้งธงตั้งฐานแล้วเกมนะครับมีระบบเกมต่างๆเยอะมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น craft โค craft ของนะครับผมขยายอาณาเขตนะฮะสำรวจทรัพยากรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยนะฮะแล้วยังเป็นเกมแนว Play to Earn ด้วยฮะที่สำคัญครับมีภาษาไทยด้วยนะครับผมเกมนี้และมากไปกว่านั้นสายฟรีอย่างพวกเราเล่นได้ครับผม ปัจจุบันนี้มีคนดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดาวน์โหลดแล้วนะครับในตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบการ craft อุปกรณ์แล้วก็ไอเทมและสิ่งอื่นๆอีกเพียบมีอะไรให้เราทำทั้งวันนะครับและตอนนี้นะครับมีกิจกรรมมาแนะนำนะฮะ
สำหรับเกม Gunship Battle Crypto Conflict นี้นะก็จะเป็นเกมแนว เอ็น เอฟ ที นะฮะสร้างฐานเพื่อเก็บเหรียญออกมาขายนะครับผมสามารถเล่นได้ทั้ง iOS และ Android นะครับผมและอีกอย่างคือสายฟรีก็เล่นได้นะเกมนี้ โดยในตัวเกมเนี่ยก็จะมีการ craft อุปกรณ์นะครับผมไอเทมเสริมและอื่นมากมาย โดยเริ่มเกมมาเนี่ยก็จะมีไกด์แนะนำนะฮะให้เราอัพสำนักงานใหญ่ให้เลเวลสิบแปดเราก็สามารถเคลมเหรียญได้นะครับผมให้เล่นตามไกด์ไปได้เลยนะฮะส่วนรูปแบบการเล่นนั้นก็จะมีการสำรวจการขยายอาณาเขตเก็บเกี่ยวผลประโยชน์และกำจัดศัตรูครับผมโดยเกมนี้ฮะจะเน้นไปที่การเก็บไทเทเนียมฮะเพื่อแปลงเป็นเหรียญมิลิโคซึ่งเราสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงนอกเกมได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ฮะก็จะมีกิจกรรมแจกมิลิโคฟรีด้วยเรามาดูกันเลย สำหรับกิจกรรมนะก็จะมีทั้งหมด สอง กิจกรรมด้วยกันนะฮะ โดยกิจกรรมเนี่ยจะแจกรางวัลตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมถึง สิบ สิงหาคมนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ของแจกนะฮะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม กิจกรรมแรกนะฮะจะเป็นการอัพสำนักงานใหญ่นะเลเวลสิบแปดก็จะแจก หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิคอยนะ ส่วนใครที่อัพถึงเลเวลยี่สิบ ก็จะแจกทั้งหมด สามร้อย มิลลิคอยนะฮะผู้ชนะทั้งหมด หนึ่งพัน ท่าน ส่วนกิจกรรมที่สองฮะก็สามารถร่วมได้ง่ายๆเลยฮะเพียงแค่อัพสำนักงานใหญ่ฮะให้เป็นเลเวลสิบห้าเราก็สามารถรับไอเทมในเกมนะมูลค่า ห้าสิบ ดอลลาร์ได้เลย ซึ่งไอเทมที่แจกก็จะมีเยอะมากมายแล้วไม่ว่าจะเป็น Resource Box นะครับผมหรือว่า Boost Speed Epic Jet นะ Blueprint เพียงแค่คุณผู้ชมนะฮะแคปหน้าจอนะครับผมส่งเข้าไปใน Google Form ที่ลิงก์ใต้คลิป เพียงเท่านี้ก็ได้รับแล้วครับผม และสำหรับเพื่อนๆคนไหนฮะที่ยังงงอยู่นะครับว่าการเล่นเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำการเล่นแบบคร่าวๆให้เพื่อนๆฟังกันนะครับผมและสำหรับเพื่อนๆคนไหนฮะที่ต้องการสร้างรายได้จากเกมนี้นะครับอย่างแรกเลยฮะที่ทุกคนต้องทำนะครับคือการอัพสำนักงานใหญ่ฮะให้เป็นเลเวลยี่สิบนะครับผมซึ่งสำนักงานใหญ่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้ทรัพยากรค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะดูอย่างที่เห็นนะครับผมคืออันนี้เลเวลสิบสี่ไปสิบห้าก็ต้องใช้เยอะมากๆแล้วทีนี้เราก็ต้องหาวัตถุดิบนะครับผมเพื่อที่จะมาอัปเกรดเพื่อพัฒนาให้สำนักงานใหญ่เนี่ยเราโหดยิ่งขึ้นนะครับผม พอสำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยเลเวลยี่สิบนะฮะให้เราเนี่ยมาอัพที่คลังสินค้านะครับผมให้เป็นเลเวลยี่สิบเป็นอย่างน้อยนะอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกอาคาร Miracle ได้นะฮะซึ่งอาคาร Miracle เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับเหรียญ Miracle ซึ่งเหรียญตรงนี้ฮะจะสามารถไปแลกเปลี่ยนในตลาดได้นะครับผม และในการเริ่มเล่นเกมนี้ฮะเขาก็จะมีไกด์แนะนำให้เราด้วยนะครับผมส่วนตัวผมนะฮะแนะนำว่าควรจะมาเคลียร์ภารกิจทุกวันนะครับผมภารกิจนี้ฮะก็จะมีทั้ง quest นะครับผมภารกิจรายวันนะฮะและก็ความท้าทายนะครับผมซึ่งผมแนะนำว่าให้เคลียร์เป็น quest ทุกๆอันนะให้หมดนะครับผมเพราะเราจะได้วัตถุดิบนะฮะยิ่งวัตถุดิบเราเยอะใช่ไหมเราก็สามารถอัปเกรดฐานทัพของเราเนี่ยให้โหดขึ้นได้นะครับผมยกตัวอย่างนะฮะอัปเกรดอาคารให้สมบูรณ์นะฮะอันนี้เขาก็ให้เราอัพโรงงานเจ็ตนะครับผมเลเวลสิบเอ็ดนะฮะเราก็สามารถกดย้ายมาได้เลยเสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดเข้าไปที่โรงงานนะฮะก็จะมีบอกอยู่ว่าเราอัพได้ไหมนะครับผมต้องดูที่วัตถุดิบนะฮะพอกดไปแล้วนะให้เราดูทางด้านซ้ายมือของจอนะฮะจะมีรูปค้อนอยู่นะครับผมอันนี้จะเห็นว่ามันจะมีเวลาขึ้นใช่ไหมแสดงว่าช่างเนี่ยไม่ว่างนะครับผมให้เรากดเข้าไปที่ค้อนนะฮะจะมีบอกอยู่ว่า ช่างของเราเนี่ยสร้างโรงงานอะไรอยู่นะฮะอ่ะอันนี้เขาก็สร้างอยู่นะครับเป็นเหมืองนะฮะ ก็ให้เรากดเร่ง speed ได้เลยนะครับผมเหมืองนี้ก็จะเสร็จทันทีแล้วเราสามารถใช้ช่างเนี่ยไปสร้างโรงงานของเราต่อไปได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วนะภารกิจของเราเขาให้สร้างโรงงานเจ็ตถูกไหมฮะให้เรากดเข้าไปที่โรงงานเจ็ตนะเสร็จแล้วอัปเกรดเลยฮะสังเกตได้ว่าโรงงานของเราสามารถอัปเกรดได้แล้วนะครับผมอันนี้เขาให้รอๆนะสี่สิบสี่นาทีนะครับผมก็ถ้าทุกท่านนะฮะไม่อยากรอก็สามารถดูโฆษณาได้นะผมแต่ถ้ารีบกว่านั้นก็สามารถคลิกเข้าไปข้างในฮะแล้วกดเร่ง speed ได้เลยนะครับผมอันนี้ก็กดปั๊บเสร็จปุ๊บเลยฮะกดได้เลยฮะอย่างนี้ฮะ พอเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้าไปที่ภารกิจนะครับผมเพื่อรับนะฮะวัตถุดิบที่เราต้องการนะครับผมโดยการกดเข้าไปที่ด้านขวาล่างอย่างนี้นะครับผมแล้วกดที่ ข้อเรียกร้องนะฮะเราก็จะได้วัตถุดิบที่เราทำ quest เสร็จนะครับผมเพื่อที่จะอัปเกรดในฐานต่อๆไปนะครับ ในส่วนของการต่อสู้นะฮะให้เพื่อนๆกดมาที่รูปโลกด้านขวาล่างนะครับเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นเมืองหลายๆเมืองนะฮะก็สามารถตีได้ทุกเมืองเลยนะครับผมที่ไม่มี barrier ป้องกันนะฮะอย่างอันนี้ฮะมี barrier ป้องกันใช่ไหมเราก็ไม่สามารถตีได้นะครับผมผมก็จะตีเป็นอ่าอแมนด้าแล้วกันนะฮะ เราจะตีอแมนด้าให้ดูนะครับผมทุกคนนะให้กดเข้าไปที่อแมนด้าเลเวลสิบเอ็ดถึงสิบห้านะครับผมเสร็จแล้วกดเข้าไปที่โจมตีนะครับผมก็ถ้าเราไม่เคยตีมาก่อนนะฮะเราก็กดด้านล่างนะแต่ว่าเคยตีมาแล้วเราสามารถคลิกอัตโนมัติเพื่อตีซ้ำได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะกดโจมตีด้านล่างนะฮะอันนี้นะฮะเลเวลสิบห้านะครับผม เราสามารถติ๊กซ่อมอัตโนมัติไว้ได้นะฮะเวลาเรารบเสร็จเนี่ยมันก็จะนำเรือของเราเนี่ยไปกลับไปซ่อมแซมให้เราอัตโนมัติเลยนะครับผม เสร็จแล้วฮะให้เรากดปรับใช้ได้เลยนะครับผมทีนี้เรือของเรานะฮะก็จะเริ่มขับเคลื่อนแล้วครับผมบุกโจมตีศัตรูนะฮะเราก็รอนะฮะให้เรือของเรามาถึงทีนี้ฮะก็จะล้อมแล้วเกิดการปะทะกันเกิดขึ้นนะฮะเสร็จแล้วฮะกดการต่อสู้เริ่มต้นนะฮะก็จะเป็นหน้าฉากของ เอ็น พี ซี คุยกันนะฮะในส่วนของการต่อสู้นะฮะเราก็สามารถต่อสู้แบบอัตโนมัติได้นะฮะเราก็เลือกเวลาคูณนะฮะเราติ๊ก auto ได้เลยส่วนแถบด้านบนนะครับผมก็จะเป็นแถบเลือดนะครับผมถ้า เลือดใครหมดก่อนฝั่งนั้นก็จะเป็นผู้แพ้ไปนะครับผมเลือดเราก็อยู่ฝั่งซ้ายนะส่วนเลือดศัตรูก็อยู่ฝั่งขวานะครับผม เรือแต่ละลำนี่ก็จะมี skill ด้วยนะฮะก็ skill เนี่ยเขาจะจ่ายให้แบบอัตโนมัตินะฮะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยครับผมรอดูชัยชนะของเราเท่านั้นพอฮะอ่าอันนี้เรือเรานะฮะก็ได้รับชัยชนะเรียบร้อยเราก็กดโอเคได้เลยนะครับเรือของเราก็จะกลับไปที่ฐานให้แบบอัตโนมัติเลยครับผม
ไอ้หนู คลิปนี้ไม่ได้เชิญชวนการลงทุนสำหรับผู้ที่จะลงทุนก็ศึกษาให้ดีก่อนแล้วกัน